สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงวันที่ 11-17 สิงหาคม 2568 สัปดาห์นี้การงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้าง ถ้าท่านกำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวจะได้รับข่าวนั้นๆขึ้นเข้ามาไหมนะคะ แต่บอกล่วงหน้านะคะว่าสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ เอาละด้านการงานของชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกนะคะ การงานของท่านในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ จะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตา ท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะ จะมีการพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ จะมีการพูดคุยผลประโยชน์บางอย่าง ถึงขั้นที่ว่าตกลงกันได้ประสบความสำเร็จ ถ้าท่านกำลังพูดคุยเจรจาต่อรองไกล่เกลี่ยหรือทำอะไรก็ตามในรอบสัปดาห์นี้พอดี จะประสบความสำเร็จนะคะ บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหางาน ทำงานเพิ่มมากขึ้น บางท่านจะมีการตัดสินใจริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เป็นช่วงที่มีโชคดีในเรื่องของการงานนะคะ คือท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะทำงานเก่ง ความสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับท่านในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เกิดจากการกระทำของท่านทั้งสิ้น ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ และท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะความคิดลื่นไหลนะคะ ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้น ฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าท่านนะคะ ถ้ามีไอเดียใหม่ๆเข้ามา ไอเดียใดก็ตามที่ทำได้ทำเลยนะคะ ถ้าต้องใช้แค่ความคิด หรือว่า อาจจะเป็นการใช้คำพูด ในการทำงานทำได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย ที่สำคัญถ้าท่านกำลังทำอะไรอยู่ทำให้เต็มที่นะคะ งานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ถ้าท่านคาดหวังอะไรก็ตามสัปดาห์นี้ ท่านจะสำเร็จ พ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ด้วยนะคะ มีโอกาสได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆด้วย สัปดาห์นี้จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแน่นอนกับชาวพิจิก บางท่านนะคะถึงขั้นที่ว่า ได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ และเมื่อใดก็ตามที่โปรเจกต์นี้สำเร็จท่านจะได้รับคำชื่นชมจะมีเรื่องราวดีๆตามมานะคะมีความโดดเด่นในเรื่อง งานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามโดยสายงานอะไรก็ตามงานของท่านโดดเด่นมากๆนะคะการทำงานถือว่าราบรื่นและลื่นไหลมากขึ้นไม่ค่อยจะมีปัญหามากมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยเท่านั้นนะคะท่านใดที่กำลัง คือพูดได้ง่ายถ้ามีการเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่ง จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยมีคนคอยช่วยเหลือมีเสน่ห์นะคะ พูดจาใช้คำว่าพูดจาเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และที่สำคัญท่านจะคิดเรื่อง ช่องทางการหารายได้เพิ่มมากเป็นพิเศษนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของท่านลุยให้เต็มที่ค่ะอยากจะทำอะไรทำเลยนะคะและที่สำคัญท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆจะได้ทดลองทำในสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อนนะคะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรในเรื่องของการทำงานคือพูดได้ง่ายมีเรื่องให้ทำอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ไม่อยากจะอยู่เฉยใช้คำว่าขยันหาเงินเก่งก็ได้นะคะลุยให้เต็มที่ค่ะการงานสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะการพูดคุยเจรจาต่อรองการเดินทางจะนำมาซึ่งข่าวดีและโชคลาภนะคะมาที่การเงินของชาว พิจิกกันบ้างการเงินของท่านในรอบสัปดาห์นี้เป็นอันว่าการเงินนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะถ้าท่านใดที่กำลังเครียดนะคะกลัวไม่มีเงินใช้จ่าย กลัวไม่มีเงิน ใช้ตรงนั้นตรงนี้เป็นอันว่าการเงินของท่านสัปดาห์นี้หมุนเงินได้หมุนเงินคล่องและท่านค่อนข้างที่จะหาเงินเก่งนะคะหลายท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางได้เงินพิเศษจากงานพิเศษท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะท่านใดที่ใช้ไอเดียในการหาเงินสัปดาห์นี้ หาเงินเก่งนะท่านเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะชาวราศีพิจิก แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร ก็จะสำเร็จและที่สำคัญท่านใดที่ กำลังคาดหวังคือพูดง่ายๆจะ มีข่าวดี เรื่องบ้านและรถแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเหตุการณ์ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านเกี่ยวกับบ้านและรถนะคะและหลายๆท่าน จะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางการพบปะผู้คนเกิดขึ้นท่านจะได้เจอคนที่ท่านนั้นไม่ได้เจอมานานจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะ ในรอบสัปดาห์นี้หลายท่านจะมีเงินเข้ามากกว่า1ช่องทางด้วยท่านจะมีเงินท่านจะได้เงินจากหลากหลายช่องทางด้วยนะคะเป็นอันว่าถ้าท่าน นะคะมีความหวังหรือตั้งความหวัง ว่าอยากจะ ได้เงินจากตรงไหนก็ตามอยากขอกู้ขอยืมอยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร ทำได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จคนรักและเมตตามีเสน่ห์ มีคือพูดได้ง่ายพูดเพราะปากหวานบอกได้เลยว่าไม่พลาด นะคะจะประสบความสำเร็จในการพูดคุยยังคงหมุนเงินได้นะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ การเดินทางพบปะผู้คนเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าจะสูงขึ้นในรอบสัปดาห์นี้แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่ามีเงินให้ใช้จ่ายนะคะแล้วทีนี้หลายท่านคงสงสัย อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงล่ะได้ไหมนะคะ การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านมีดวงได้เงินพิเศษก็จริงนะแต่เงินพิเศษที่จะเข้ามา จะมาจากงาน มาจากหยาดเหงื่อแรงกายของตัวท่านนั่นเองนะคะ ฉะนั้นไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ หรือแม้แต่ท่านใดที่เป็นนักลงทุนท่านก็จะต้อง ดูให้ดีๆถ้าไม่มีความมั่นใจคือพูดได้ง่ายเสี่ยงและหยุด ถ้าไม่มีความมั่นใจให้ท่านหยุดนะคะอย่าเสี่ยง ถ้าไม่มีโชควาสนาด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ยังไงก็ยังขอเตือนว่าห้ามเสี่ยง เสี่ยงไปก็ไม่ได้ ต้องกราบขออภัยนะคะที่พูดตรงๆเพราะ พิจิกท่านจะได้เงิน จากความสามารถ จากงานของท่าน นะคะฉะนั้นเบาได้เบาสำหรับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะงดได้งดจะเป็นการดีสำหรับท่านเพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้รายจ่ายของท่านยังคงสูงนะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะคะให้ระวังในสิ่งที่เตือน การทำงานของท่านไม่น่าเป็นห่วงยังไงท่านก็เอาอยู่แต่ค่าใช้จ่ายนี่น่าเป็นห่วงนะคะน่าเป็นห่วงตรงที่ว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจใหญ่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย นะคะอย่านำเงินไปเสี่ยงในส่วนที่ คือพูดได้ง่าย ลงทุนไปแล้วไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะคะ แต่ถ้าท่านอยากจะหารายได้พิเศษมีโอกาสได้ทำใช้คำว่าได้จากตรงนี้ล่ะได้แน่ๆได้ชัวร์ๆนะคะ ด้านความรักสำหรับคนโสดในรอบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านนะคะ ไม่คือพูดได้ง่าย คนโสด เรื่องรักไม่สนใจ เพราะท่านกำลังทำงานหาเงินจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะมีความสุขที่ได้ทำงานที่อยากทำได้ทำอะไรที่อยากทำนั่นเองนะคะ ถามว่าปิดกั้นไหมก็ไม่เชิงแต่ไม่โฟกัสที่ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีเกิดขึ้น ภายในครอบครัวของท่านนะคะแต่ว่า ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ บุตรหลานหรือคนในครอบครัวอาจจะมีเข้ามาเพิ่ม ขออวยพรให้ชาวลัคนาพิจิกนะคะ โชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ